สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาชมเพิ่นยกสะดุ้งจ้าพี่น้อง พาปลา
ปกติปีหนึ่งอาหารสมบูรณ์จะได้ตัวละโล
บ้านหนองสะพังจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็ลมหนาวหนาวมื้อนี้ มื้อนี้เป็นบรรยากาศลมหนาวหนาวยามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง
บ่เห็นอาหารธรรมชาตินั่น
เริ่มแล้วจ้า เริ่มหนาวขึ้นมาแล้ว
สำหรับหกสิบเพิ่นบอกเขาหู้กับหกสิบ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเริ่มแล้วเด้อจ้าเปิดพิธีการเรียบร้อยแล้วจ้ายกสะดุ้ง
สำหรับแค่สองปีที่ผ่านมานะครับเอาปลาตัวใหญ่นะครับก็เอาลง
ผู้ใดหมานบ่น้อพี่น้อง
ให้แช่ไว้ มันยังบ่ตายมันยังสด
มีไผหมานแล้วบ่น้อ
ท่านประมงเพิ่นเอาอาหารมาให้เราดูไว้หนึ่งตอนเนาะ
คนบ่หลายปานใดเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นอากาศหนาวหนาวเนาะ
พ่อพ่อ นี่ล่ะ
ถ้าบ่ถึกยามหนาวนี่
เอาเอา
อากาศร้อนคนสิหลายอยู่จ้า เซียนแหเซียนสะดุ้ง บ้านหนองสะพังจ้า บัตรละร้อยห้าสิบ
เอาแช่น้ำไว้มันยังบ่ตาย
ข้างหนองจ้า สะดุ้งยืนข้างหนองร้อยห้าสิบ
ก็ตั้งมาแปด
สะดุ้งอยู่ตั่งกลางน้ำสองร้อยห้าสิบจ้า
โอเคเนาะ
แหก็อยู่ตั่งกลางน้ำสองร้อยห้าสิบพี่น้อง มื้อนี้คนก็อยู่ในหนองนี่ก็ราวราวร้อย
พอกำนันมาสิหารบอกว่าสันเดีย
ร้อยกว่านี่ล่ะจ้า คนบ่หลายปานใดจ้า เพิ่นลงซบมื้อหนาวพอดีจ้า
พูดกันขึ้นมา อ่าเพิ่นเป็นสิไปมองได้เรื่อยเพิ่นเรียกภาษาไปนำเพิ่นมา
ปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิล ปลากระโหก ปลาสร้อย ส่วนมากก็จะเป็นปลาสำหรับสะดุ้งสองเซนครึ่งสามเซนจ้า
อ่าเนาะครับเนาะ ครับผู้หมานบ่หมานคือว่าบ่ล่ะผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็บาด
โตบ่ใหญ่ปานใดจ้าเพราะว่าเพิ่นปล่อยปีต่อ
รถตาหลัง